เป็นศิลปินไงฝั่งพ่อจะเป็นศิลปิน ก็จะไม่ค่อยตื่นเช้า
อ้าว ไม่ได้บอก
แต่เป็นคนชอบ กำลังจัดกำลังจัด คิดถึงน้องแร็กของเรานะคะ
เอาน้ำมาหน่อยดิ
เป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากๆ เป็นผู้หญิงที่น่ารัก จิตใจดี
อันนี้ภายในเป็นยังไง
นะ มาก็
อ๋อวันนี้ก็ใส่กันเยอะนะ
เออ
ก็มีแค่นี้แหละค่ะพวกเราก็ต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะคะ
วันนี้ก็ยังสดชื่น ก็เนอะก็อย่างน้อยก็ยังสดชื่นนะเนี่ย ใส่บาตรกัน
ชื่อเหมือนยืนภูเขา
โอ้โห
โอ้ยนี่ถือว่าโต๊ะยาววะเนี่ย
หนาวสิ โต๊ะยาวอยู่ นี่ เห็นไหมคะ
ร้านกาแฟไม่เปิด
เออ มารอใส่บาตรวันนี้ร้านกาแฟต้องใส่
ตั้งกล้องก็ได้นะพวกไม่พี่ผีไม่อยู่ก็พูดได้ ไม่ต้องรอพี่ผีคนเดียวหรอก
เออเอาไม้ให้จอยมัน
ไม่ยอมเหรอไม่ยอมตั้งเลยเหรอ ก็ไลฟ์ไปสิเอิร์ธ
ก็รอรอพระ
อ๋อเอิร์ธรอพระ
เดี๋ยวเราก็เดินไปพร้อมกันกับพระนี่แหละ
เออเอิร์ธ เดี๋ยวนี้ชูศรีเขาบอกว่า ไม่ละตอนเดินไม่ต้องไลฟ์ละเอาแค่นี้พอสบายใจ
แล้วแต่อารมณ์เขา
แต่ก็เฉพาะเฉพาะของเขา
เขาเขาสบายใจเขาไงแต่เขาว่าเดินทุกวันแหละ
เขาบอกว่า ถ้าไลฟ์ยาวๆแล้วคนมัน ค่อยๆทยอยออก
มันไม่เกี่ยวหรอกไลฟ์สั้นไลฟ์ยาวไม่มีคนดูหรอก
ไม่เดี๋ยวเขาไปดูย้อนหลังได้นะเนอะ
ยี่สิบกว่า
มันก็ไปดูย้อน
ก็ประมาณยี่สิบกว่า
ดูย้อนหลังได้
เขาดูย้อนหลังได้
แต่ลุงศรีเขาเช็คผลงานเขาตลอดเลยนะ เวลาเขาทำอะไรเขาจะแบบกลับมาเช็ค
อ๋อ
อืม
ดูว่าเป็นยังไงอะไร
เออ feedback เป็นยังไงอย่างเงี้ยเหร่อ
ใช มาดู feedback ตัวเอง
เออ
ตลอด
โอ้เมื่อคืนคนเยอะมาก
เออเรากดดันตัวเองเนาะก็ไปเรื่อยๆแล้วแต่
เมื่อคืนคนเยอะไหม
โอ้โหแน่นอ่ะหนูดูไลฟ์สดของคนที่มาดูอ่ะใน
แต่ใครจะดูก็
TikTok อ่ะโอ้โหคนเยอะมาก
อ๋อเหรอ โอ
แน่น้พี่พี่ศรียังนั่งอยู่ข้างหลังเวทีข้างในไม่มี ไม่มีที่นั่ง
ข้างในมันแคบไงจริงๆแล้วอ่ะ
เพราะว่าศิลปินเขาก็ต้องเอาแห้งหลังเนี่ยโอ้โหมากันเพียบมากันหมดอ่ะ แจ๊สพี่หม่ำอะไรเอามาหมดเมื่อวานนี้ก็ยัง
เออ เห็นอยู่เห็นอยู่
คุยกับพี่โหน่ง พี่โหน่งถามบอกว่าพี่ปอมันไม่มา บอกอ๋อก็เพราะจะไปเจอพี่หนูก็เลยว่าโอเคพี่ปอผมเข้าใจ
<laughs>
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่บอกว่าเอ้ปกติต้องเจอนะ
ไปกันเยอะพี่นงพี่หน่อย
พี่เทพมันรู้ไปไหมเทพไปแน่นอน
จตุรงค์ไป ขึ้นอยู่บนเวทีฮาจะตาย
ไปแล้วเหรอ
เหรอพี่เทพไปเหรอ
เล่นกับพี่หม่ำ ไป
เออพี่เทพเขารักพี่เด๋อจะตาย
ใส่เสื้อหลวงตาสีเขียวมัดไอสีเขียวมัทฉะอยู่
เหรอ ใช่ก็นั่นแหละพี่พี่ สั่งมายังไม่ได้ไม่ได้ใส่เลยให้เขาไป
ป๋าเทพเขาก็ขึ้นกับพี่หม่ำพี่โหน่งแล้วก็โกตีที่ดูไลฟ์สดอยู่นะ
แล้วเขาชอบด้วยนะ มีใครนะ
โกตีพี่หม่ำพี่โหน่ง
ก็ตี อ่า
ป๋าเทพที่ขึ้นอยู่ข้างบนนะแล้วก็ต๋อง
อืม
เยอะเยอะตลกเยอะมาก
พี่เทพเขาซีพี่เด๋อเลยอะ แกไม่ได้เลยอะ
ก็แกไปอยู่แล้ว
อืม งานไม่ใหญ่จริงเทพโพงามไม่ไปนะ <laughs> นี่แสดงว่างานต้องรักกันจริง เขารักของเขาจริงๆอุบลใช่ไหมคะ
โอ้ยพี่เทพเขา
ใช่ค่ะ
ฮะ
น้องฟิวกลับมาแล้วนะครับ
ใช่
น้องฟิว
น้องฟิลค่ะ ทนายฟิลนะคะ
ก็ทนายทนาย
ทนายฟิล
ถือว่าเอ่อ
ทนายฟรองก์
ยังยังลูกหนุ่มลูกงามอยู่
เป็นเอ่อ
แล้วยืนข้างพี่วัดอ่ะ
รุ่งน้องของคุณทนายอัดนะคะ
เดี๋ยวท่านรักตัดขาเลยนี่ ขายาวผิดปกติ
เป็นน้องรักทั้งสองคน
<laughs> ดีแล้ว
อ๋อแสดงว่าพี่วัดนี่เป็นปกติแต่ว่าน้องอ่ะ
ทนายวัด ไม่ได้เป็นทนายนะคะ
ใช่ไม่ปกติไงถ้าเป็นที่บ้านเนี่ยพิการเลยแหละ
ยาวผิดปกติ
<laughs>
<laughs>
เราไม่ไม่ปกติ เราไม่ปกติ จะมายืนสูงกว่าพวกพี่ยืนค้ำหัวไม่ได้นะ
ไม่เมื่อวานนี้ใครถาม
เออมันเอ็นเหรอ
นี่ <laughs> อืม
ไอ้นี่ไอ้โบไอ้โบ พวกนั้นเนี่ยโอ๊ย
อ่า ขอบคุณทั้งสองร้อยกว่าท่านนะคะ ผมเพิ่งกลับมาจาก
ไม่เมื่อวานแกก็
ราชการชายแดน
แต่งตัว
เขาช่องบกนะคะอ๋อเพิ่งกลับนะคะ
ใส่เสื้อ
พี่ก็เพิ่งมา เพิ่งมาเมื่อวานเมื่อวานซืนนะคะ
ฟิววันนี้ใส่บาตรเหรอฟิว
เดินทางวันที่ยี่สิบ
นี่ไง
มาถึงนี่ก็ตอนประมาณสัก ทุ่มกว่าๆนะคะ ที่วัด แล้วเมื่อเมื่อเช้า
มีข้าวจี่นะคะ
เมื่อวันพุธก็มาใส่บาตร
ปลาจ้งโจ
อาจจะไปใส่บาตร ใส่บาตรตอนเช้าเพราะว่าหลวงตาลงบิณฑบาตนะคะ
บัก เขียว
เมื่อวานตอนวันพุธ
คุย
ครับ
คุยไปคุยมายายอายุเท่ากันเลย
ใช่
เจ็ดสิบเอ็ด
เหรอ
เออ เราก็เรียกเขายายยายยายเลย
ยาย
ฮะ
ไม่หรอก เขา
เนี่ย เออที่ขาย
แต่ผู้หญิงก็คือผู้หญิงจะแก่กว่าผู้ชายอยู่แล้ว
แกบอกว่าแกทำงานหนัก
จริงๆแล้วเออทำงานหนัก
แล้วก็ที่หายไปคือไปอยู่ที่วัดที่วัดก็จัดงานเก้าวันครับ
อืม
เขาก็ทำ อ่าข้าวจี่อะไร
จริงๆพี่วัดแต่พี่วัดก็น่าจะแก่ไม่จะทำงานหนักนี่แหละ แต่ว่าไปหลงอยู่ก่อนไง ก็เลยไม่ได้ทำ เลยงานก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ดีมาก
<laughs> ก็เลย ก็เลยไม่ค่อยแก่เห็นไหมพี่วัดก็ไม่ค่อยแก่ไหม หรือว่าแก่มานานแล้ว
ดูพ่อแปดสิบก็ยังรอดแล่นเที่ยว
แก่มาก่อนแล้ว
แก่มาก่อนแล้วเนอะเขาแก่จนอยู่ตัว <laughs>
เป็นคนแรกที่อ่าอะไรนะ ที่พ่อจะรับอะไรนะ
เปิ้ลนาคอนมาด้วยหรือเปล่าไม่ได้มาค่ะฮะ
ที่พ่อจะรับรางวัลอ่ะที่ที่ป๋าชาจะให้อ่ะ ศิลปินแห่งชาติ
เออ
เป็นคนเดียวที่ไม่ไม่ไม่รับศิลปินแห่งชาติครับ คือกลัวเที่ยวไม่ได้
ใช่
ทำไมคะเดี๋ยว
คือ
อ๋อพ่อโดม
ไปไม่ได้
เขา
ไม่ไม่ใช่พี่วัดนะพ่อโดม
พ่อ
พูดถึงพ่อดม
พ่อเขาไม่รับ
เออเดี๋ยวเปิ้ลจะคิดว่าเป็นพี่วัด
พ่อ จะให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ไอ้ไอ้จิ้นมันก็ถามว่าอ้าวพ่อรางวัลที่เป็นรางวัล ระดับประเทศนะ
เออมันเป็นรางวัลทรงเกียรตินะ
กลัวเที่ยวอาบอบนวดไม่ได้
เดี๋ยวคนเขาจับจ้อง
เออเดี๋ยวว่าต้องใส่สูทไปนั่ง
ไม่แต่ไปเที่ยวอย่างนั้นก็ใส่สูทไปได้นี่
กูอยู่กู ใช่ก็
ไม่พูดถึงอ่ะ
ก็คือหมายถึงว่าอ่าคือเขาไปเที่ยวไม่ได้สะดวก
มันต้องเป็นตัวอย่างที่ดีไงแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดี
เออแห่งชาติเลยนะอะไร
กลัวจะ
อย่างที่ใครคิด เขาก็เป็นตัวของเขานี่แหละ
กลัวจะเสียภาพโพจน์
นั่นคือสิ่งที่เขาเออมันจะเสียคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ใช่ปีเดียวแล้วหลายปีอยู่ป่าชามันมามา
หลายปีเขาก็พยายามตื้ออยู่นะ อาดม หน้าได้นะเขาบอกว่าอาดมหน้าได้นะเขาก็หน้าได้จริงๆแหละแต่เขาไม่ได้ไง
สวัสดี
คือเหมือนว่าตัวเขาอะไม่ได้
ค่ะ ตรงนี้ที่ไหนครับ ตรงนี้ที่หน้าด่านช่องเม็ก
เขาจะได้แต่งตัววัยรุ่นวัยรุ่น
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
ทำในสิ่งที่เขาไม่เชียงราย
ก็ ผู้ใหญ่
ยังมืดอยู่ <laughs>
เชิญชวนหน่อยทำบุญออนไลน์
โอ้ เออ
พรุ่งนี้เอ้ยวันนี้ไม่ใช่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
พรุ่งนี้บวช บวชพระเจ็ดรูปแล้วก็เณรหนึ่ง หนึ่ง
และหนึ่งในนั้นก็ยืนอยู่ตรงนี้
เนนหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าโกนหัวรอแล้ว
<laughs> นี่ อันนี้น่าจะเป็นเพราะปู่เนน
หลวงตาไม่ให้บวชอ่ะตอนนั้นจะบวชอะไร
ไป สวดไปมานั่งรถสิ
วิมุตติไง
เกมจะไปไหนนะ
อย่าไปบวชเลยอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วทำอะไรได้ตั้งเยอะ บวชทำไม
เรื่องของโชว์แล้วเอาหมาเปรียบเทียบกับพี่ใหญ่นะ
อืม
พรุ่งนี้ก็มีบวชนะคะ เนาะมีบวช ก็
เจ็ด อ่านาคพระเจ็ดนาคเณรหนึ่ง
หนาวมากเลยไงเธอ
ไม่ก็อุ่นไง
อุ่นมากอุ่น
อุ่นแต่ว่ามันไม่ถึงกับร้อนแต่คืออุ่นสบายๆ คือถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะเย็นๆหน่อย
เอาทีเดียวรอบสองตัวเลย
ร่างกายมันจะได้อบอุ่นเอาไว้เพราะว่าเราตอนอยู่กรุงเทพเนี่ย อากาศมันอุ่นไง แต่มาอยู่นี่แล้วอากาศมันเย็นร้อน
ไอ้โจ๊กไปช่วยเอิร์ธมันอ่ะเวลาไลฟ์อ่ะ
เออ แต่พูดไม่รู้เรื่องเมื่อไหร่จะใส่ฟันก็ไม่รู้เนี่ย
พูดยังไงก็ได้ให้คนออก
ดียี่แปดยี่แปดไปแล้ว ยี่แปดไปทีเดียว
ตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละ
สี่เดือนน่ะ
โอ้โห
ปัดอยู่เนี่ย
มาละสี่ร้อยกว่าท่านอยู่ที่ไหนช่องเม็กค่ะ ช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบาน้ำพระอินทร์มาอยู่ที่วัดนี้นะคะเดินทางมาไกลดีไกลดีค่ะ ไกล แต่สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ได้แต่เราอยู่ที่นี่
อ๋อ
คุณสุทัศน์นะ
เมื่อวานตังทอนแปดสิบบาทใช่ไหม
สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีค่ะ
ปิดร้านหนีเลยอ่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะอยุธยายังมืดอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมอยุธยาก็ยังมืดที่อื่นก็ยังมืดแต่ที่นี่เช้าแล้วค่ะ
เคาะเลย เขาเรียกเลยไอ้ปลอมไอ้ตัง
เดี๋ยวก็เริ่ม
นาย
เพื่อน
เริ่มใส่บาตรนะประมาณสัก
นายบอกให้ เอาไว้ใครจะกินก็กิน
พระบิณฑบาตประมาณกี่โมงนะพี่วัด
ก็เนี่ยเจ็ดโมง
เจ็ดโมงไม่อ่านาฬิกาเป็นไง
อ้าวนาฬิกาไม่ได้เอามา นาฬิกาอยู่
เจ็ดโมง เกินครึ่งไหม
เท่าไหร่ หกโมง ก็นี่แหละ
หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งก็ได้แล้ว
เปียกแกกเลยเนี่ยได้มาเหงาเลย
เอ เดี๋ยวพี่ศรีไม่อยู่เนี่ยใครจะบอกว่า
ฮะ
ยายไง
ใครยายยาย
แต่เรากลับกันเอาพระพระยายมาแล้ว
พ่อพระยายมาแล้ว ยายยายพระมาแล้วเออพี่ศรี
แล้วพี่ปูไหนเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
พระที่บ้านฉันข้าวแล้วอ้าว ทำไมพระฉันเร็วจัง
ลุงกรกฎไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
อ่ะ
กรกฎ อลงกฎ
เอากรกฎ
อ๋อเฝ้ารถเดี๋ยวรถหาย ที่นี่ไม่ได้อันตราย
อ๋อนั่งเฝ้าสติตัวเองอยู่ กำลังเฝ้าสติ
<laughs> ดูดูดู
เขาดู นั่งเฝ้าสติตัวเอง นั่งเฝ้าสติตัวเอง ก็เอาซึ่งซึ่งหน้านี่แหละ
ของ
อ๋อตอนนี้อยู่ช่องเมคค่ะมาใส่บาตรนะคะนี่พี่ๆน้องๆมาใส่บาตรกัน ลูกศิษย์ลูกหา
ครูบาทุยที่บอกคนรอเยอะ
น้องๆสวัสดีค่ะมาจากไหนคะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการด้วย คนกรุงเทพเราอยู่มินบุรี
อ่ะช่วยน้อง
มินบุรี
หลวงทักษิณทั้งกะลีสี
กรุงเทพ นี่เขาเปลี่ยนไมค์ใหม่เหรอ
ช่อง YouTube ก็เปลี่ยนใหม่ตั้งนานแล้ว
เปลี่ยนไมค์เหรอ
ก็ ชูศรี อ่าเป็นเป็นเพจของชูศรีนี่แหละแต่ให้เอิร์ธดูแลเป็นเพจของเอิร์ธ
อ่า
ชูศรีเป็นคนตั้ง หลวงทักษิณทั้งกะลีสี
ตั้งแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะ
แต่เขาก็ไปป๊อกแลกไปโป้งล่าง
<laughs> แล้วแต่
แล้วก็ของชูศรีเองก็มีเพจ
อันนี้
วันนี้เพจเพจที่ อ่าไม่ได้มาก็จะมี